สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า ช่องอาณาครัวไทยนอร์เวย์กลับมาอีกแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีตอน อ่าแรงๆบ่ายๆวันของวันเสาร์นะคะ อีนางกำลังจะย่างไปอ่าสตัมเน็ต ย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านค่ะพี่น้องจะไปซื้อนมกับกาแฟเย็น นึกอยากกินนมกับกาแฟเย็นค่ะ ก่อนไปก็ อยากจะมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งก่อนบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีอยู่ค่ะบ่มีลมพี่น้องค่ะ บ่มีลมบ่มีฝนนี่ถือว่าอากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นสักหน่อยแล้วก็มีแดดสลัวๆฝั่งทางพู้นแต่ส่วนมากแดดบ่ค่อยเข้ามาถึงบ้านอีนางดอกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขามันบังเนี่ยค่ะประเทศนอร์เวย์มันมันจะมีแต่เขาแบบนี้พี่น้องเขาหลายซึ่งแตกต่างจากประเทศเอ่อเดนมาร์กมากๆมากๆเลยเดนมาร์กที่อีนางไปสองมื้อสองคืนเอ้ยสามมื้อสองคืน ที่ผ่านมานี่ อีนางสังเกตเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ขับรถเข้าเดนมาร์กบ่เห็นเขาเลยพี่น้องค่ะมีแต่พื้นที่ราบ ค่ะ ส่วนนอร์เวย์ก็มีแต่นี่แหละค่ะพื้นที่ราบก็จะมีเป็นพื้นที่ราบขึ้นไปน้อยๆจั่งซั้นน่ะพี่น้อง มันก็จะเป็นเขาขึ้นไปน้อยๆพอให้พอให้คนได้เฮ็ดเกษตรพอให้ผู้คนได้เฮ็ดเกษตรกันสักหน่อย พี่น้อง เนี่ยแหละค่ะประเทศนอร์เวย์ประเทศนอร์เวย์มีมีพื้นที่ทำเกษตร แค่สามเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> แต่ประเทศเดนมาร์กนี่เยอะมากๆเลยค่ะพื้นที่เกษตรเขานะคะ ไปค่ะอีนางจะ พาพี่ๆน้องๆย่างไปเรื่อยๆเนี่ยย่างไปตามทาง ย่างเข้าไปข้างในไปมันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีนางบ่อยากใช้คำว่าอ่าในเมืองของสแตมเนสสักเท่าไหร่เพราะว่า มันบ่มีอิหยังเลยแหมพี่น้องนึกออกบ่ มันบ่มีอิหยังเลยมีแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว แล้วก็อพาร์ตเมนต์ แค่สองหลังสามหลังแค่นั้นค่ะบ่ใหญ่ แล้วก็เป็นท่าเรือน้อยๆ แค่นั้นค่ะก็เลยบ่อยากใช้คำว่าในเมือง <laughs> พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆย่างไปตามทางอากาศก็เย็นๆจักหน่อยนางก็ใส่กางเกงสองตัวกางเกงสองตัวแล้วแล้วก็เสื้อหนาวข้างในตัวหนึ่งแล้วก็แจ็กเก็ตข้างนอกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ย่างไปตามทางเรื่อยๆพี่น้อง ฝั่งขับไปฝั่งทางพู้นก็จะออกออกถนน ออกเมืองดาแลที่ว่าอีนางไปลงไปโรงเรียนขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ย่างเข้ามานี่พี่น้องย่างไปเรื่อยๆตามทาง พู้นน่ะแดดมีแค่นั้นแหละค่ะ แต่คันว่ามีผู้ใดมีบ้านเทิงข้างบนสักหน่อยน่ะ ข้างบนตรงนู้นจะดีแน่เพราะว่าแดดส่องถึงตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องค่ะ เบิ่งต้นแอปเปิลข่อยใบโลนเบิดแล้วพี่น้องค่ะ นี่นี่ ได้ล่ะ พี่น้องมองเห็นบ่เนาะ เนี่ยเนี่ยต้นต้นต้นแอปเปิลค่ะเนี่ยเหลือเหลือเหลือเทิงยอดมันสองสองใบพี่น้อง ต้นแอปเปิลหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวใบมันโลนเบิด ต้นยังน้อยอยู่เลยค่ะอีนางเพาะออกจากเมล็ดเองพี่น้อง แล้วก็เอาเอามาปลูก เพาะออกจากเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกเพิ่งเพิ่งปลูกปีนี้ค่ะช่วงหน้าร้อนปีนี้ก็รอรอถ้าเบิ่งว่าคันว่าหิมะตกแล้ว แล้วปีหน้ามันมันยังสิเกิดขึ้นมาใหม่อยู่บ่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หน้าไอ้ฝนมื้อนี้ฝนบ่ค่อยตก น้ำไหลจากเทิงเขาก็เลยได้ไหลบ่หลาย ดีแล้วค่ะอย่าตกอย่าตกบ่อยหลายเถาะ <laughs> เช็ดอิหยังไปไสมาไสก็บ่สะดวกฝนตกพี่น้อง มื้อเช้านี้นางก็ขึ้นไปหาสามีตอนประมาณเที่ยงน่ะ ขึ้นที่นอน ถามนั่นถามนี่ก็เล่นหยอกกับเลาปกติแหละเลาบ่เว้านำก็เลยถามอีนางก็เลยถามว่าเธอบ่เธอบ่อยากเว้ากับฉันบ่เขาเขาก็ส่ายหน้าส่ายหน้าก็อีนางก็โอเคบ่เว้าก็บ่เว้า อีนางบ่มักเวลาคนเฒ่าที่ อีนางบ่มักคนเฒ่าอย่างหนึ่ง ที่คนเฒ่าเอาแต่ใจพี่น้อง เอาแต่ใจแล้วบ่มีเหตุผลอีนางเป็นคนที่บ่ค่อยที่จะ จั่งใดล่ะอีนางบ่ค่อยมักง้อผู้ใดสักเท่าใดนะอีนางเป็นคนที่ง้อไผบ่ค่อยเป็นพี่น้อง อีหลี คันมีหยังบ่เข้าใจหยังอยากด่าหยังอยากว่าหยังก็ว่าออกมาเลยด่าออกมาเลยจั่งซั้นน่ะโอเค แต่คันว่าจะมางอน บ่มีเหตุผลบ่บ่มัก แล้วยิ่งแล้วเลาจะเป็นทุกครั้งที่เวลาอีนางมีปัญหากับทางบ้าน อีนางมีปัญหากับทางบ้านก็พอแรงแล้วแล้วอีนางจะต้องมามีปัญหากับเลาอีกอีนางบ่ค่อยมักเดะ เออ อีหลีเดะ เป็นแทบทุกรอบเลยพี่น้องค่ะ เวลาที่อีนางมีปัญหาทางบ้าน นางบ่ค่อยอยากจะเล่าให้เลาฟัง แต่ว่าเลามักเว้า เลาสามีนางมักจะพูดกับอีนางเสมอว่ามีหยังให้บอกเลาอย่าปิดบังเลานู่นนี่นั่น พออีนางเล่าให้เลาฟังเลาก็ทำท่าแบบว่าบ่พอใจบ่เข้าใจบ่พอใจจั่งซี้นะพี่ จั่งซี้จั่งซี้น่ะแหมอีนางบ่เข้าใจว่าเลาเป็นอิหยัง ทั้งทั้งที่เงินทองของอีนางก็ส่งของนางเอาของนางส่งทางบ้านเอง นางบ่ได้ขอเลา แม่นอยู่เมื่อก่อนนี่ขอเลา ตอนส่งตอนส่งให้น้องตอนที่นางยังมาอ่าวีซาท่องเที่ยวอยู่ นางบ่มีรายได้เนาะมาสามเดือนเลาก็ต้องส่ง ให้นางก่อน ตอนนั้นน่ะเออนางขออยู่ เบื่อพี่น้อง บางทีนี่พยายามทำใจว่าเออ เออบ่เป็นหยังดอกเลาเฒ่าแล้วเลาเฒ่าแล้วเลาเครียดน้อยน้อยเดี๋ยวเลาก็หาย แต่บางทีมันหลายรอบ มันมันหลายมันหลายเทื่อน่ะ มันหลายเทื่อโพดจนอีนางขี้คร้านเว้าจนอีนางเคียงจนอีนางแบบว่าพอมีปัญหาทางบ้านนางจะบ่เล่าให้เลาฟัง นางจะบ่พูดนางจะบ่เล่าให้เลาฟัง แต่เลาก็มักถาม มักถามพอนางบ่พอนางบ่บอก พอนางบ่ตอบพอนางบ่เล่าเลาก็เครียดอีก พอนางเล่าให้เลาฟังเลาก็เครียดอีก โอ๊ย เบื่อพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเขาถึงได้บอกคนในอยาก คนนอกอยากเข้าคนในอยากออก คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แต่ถึงว่าก็ว่าแล้วเลาก็ดีอย่างเสียอย่างแต่บางทีอะคือนึกออกบ่ว่าเรามีปัญหากับทางบ้านมาก็พอแรงแล้วเราจะต้องมามีปัญหากับผัวอยู่บ้านอีกจั่งซี้นะด้วยปัญหาที่แบบว่าบ่แม่นเรื่องของเลาเลยแต่เลามาเครียดมามาคิดหลายมาเครียดใส่เรา <sighs> เบื่อพี่น้อง ขอระบายแหน่จักหน่อยหลบรถก่อนจักหน่อยรถมา นางกำลังสิย่าง <sighs> ย่างไปเว้าไปมันเมื่อยเดะพี่น้อง นางเป็นคนอ้วนนำแล้วก็ใส่เสื้อตัวใหญ่ใหญ่หนาหนานำมันก็เมื่อยย่างไปเว้าไปก็เมื่อย ตอนนี้น้ำนิ่งค่ะ เป็นตาหาปลามันอยู่แต่ว่าปลาเนี่ยในตู้เย็นอีนางก็ยังเต็มอยู่ในตู้ฟรีซนะนะคะบรรยากาศตอนนี้น้ำนิ่งอยู่บ่ขึ้นบ่ลงพี่น้อง บรรยากาศดีบ่อันนี้บรรยากาศคันว่ามันสว่างกว่านี้มันจะงามกว่านี้เดะแต่ว่าอันนี้มันมันมันทรงแบบว่าฝั่งของอีนางเนี่ยทรงแบบครึมๆเดะแต่ฝั่งทางพู้นแดดออกเห็นบ่แดดจ้าเลยเดะแต่ฝั่งของอีนางนี่ทรงครึมๆเพราะว่าเขามันบังเนาะ <laughs> เขาเขาหลายคักหลายแนวโอ้ยพี่น้องค่ะบรรยากาศแถวบ้านอีนางค่ะช่วงแรกๆที่สามีย้ายมาอยู่นี่แล้วช่วงแรกๆที่อีนางอ่ามามามาขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะบ้านแถวแถวสตามเนตนี่อีนางมีความกังวลแล้วก็มีความกังวลนิดหน่อยว่าอีนางจะอยู่บ่ได้เพราะว่าเป็นคนไทยคนเดียวอยู่นี่แล้วก็อยู่อ่าอยู่กับสามีถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนอยู่คนละบ้านอยู่คนละหลังกับอ่าลูกแฟนก็ก็จริงแต่ว่ามันอยู่ใกล้กันน่ะพี่น้องนางนางย้านแบบว่ามันมันบ่เป็นส่วนตัวแล้วก็ย้านอีกอีกอย่างหนึ่งว่าอีนางจะอยู่บ่ได้ยากนางย้านนางเหงานางย้านนางเป็นอ่าโรคซึมเศร้าจั่งซี้นะพี่น้องคันว่าบ่มีหมู่มีอิหยังเพราะว่าแต่กี้นี่บ้านสามีอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองบาลาเกนเนาะพี่น้องเนาะก็คนก็หลายเดินทางไปแค่บ่กี่นาทีก็ถึงบาลาเกนแล้วจั่งซี้นะนางตอนแรกนางบ่อยากย้ายมาดอกแต่พอได้มาใช้ชีวิตอยู่อีหลีได้มารู้จักคนไทยอีหลีในในบางกลุ่มนะคะได้มาได้มารู้จักคนไทยบางกลุ่มอีหลีแล้วมันเฮ็ดให้นางเสียความรู้สึกจนตอนเนี้ยอีนางคิดว่าดีแล้วที่อีนางอยู่นี่ดีแล้วที่อีนางบ่บ่ค่อยมีหมู่ดีแล้วที่ห้างสรรพสินค้าหรือในเมืองมันไกลเพราะว่าเฮ็ดให้เราประหยัดเงินพี่น้องเฮ็ดให้เราบ่ค่อยอยากที่จะเดินทางไปเพราะว่าจนกว่าจะเดินทางไปถึงเนี่ยก็ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะขับรถไปจนกว่าจะถึงตัวเมืองชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องเออมันก็เฮ็ดให้ให้นางแบบว่าคือประหยัดเงิน <laughs> ประหยัดเงินแล้วก็สบายใจพร้อมตอนเนี้ยตอนนี้นางคิดว่าเออคิดถูกแล้วที่ย้ายมาอยู่นี่ค่ะ เพราะนางก็เป็นคนที่บ่ค่อยมักสังสรรค์สักเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่านางย้านแบบว่าย้านคนเว้าพื้นย้านคนว่าว่าบ่ดีย้านคนบ่มักจั่งซี้จั่งซี้นะนางย้านใจคน นางก็เลยคิดว่าอยู่คนเดียว อยู่เมาะๆแมะๆกับสามีแค่นี้ก็มีความสุขพอแล้วค่ะ เนาะ นี่นางย่างย่างออกมานี่นางบ่ได้บอกสามีดอกเดะ แล้วลงมาเลาก็บอกว่าหนูก็บ่เว้าแหม เบื่อ ปัญหานี่มันก็มักเข้ามาเข้ามาให้ให้แต่นางแก้เดะ ปัญหาบ่บ่ได้เป็นคนก่อแต่ก็ต้องเป็นคนแก้ตลอดเลย บ่เข้าใจ แต่เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะมันเกิดมาแล้ว ปัญหามันเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก้กันไปพี่น้องหน้าหน้าแดง อากาศมันเย็นเย็นจักหน่อย ลืมเบิ่งลืมเบิ่งว่ามันกี่องศาตะกี้นี่ ไปค่ะย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ฮอด ย่างมาจะฮอดแล้วค่ะพี่น้องย่างมาถึงอ่าอุโมงค์แล้วเดี๋ยวย่างย่างลอดอุโมงค์นั้นไปก็ฮอดฮอดแล้วนะคะ อ่า ในจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเนาะเออ บ้านนี้มีงานบ่เฮือนรถคือหลายคันแท้ย่างรอบอ้อมลอดอุโมงค์ไปตะกี้นี่ ตอนที่มาอีนางมาอยู่แรกๆนี่ไฟในอุโมงค์บ่มีเดะมืดตึบอยู่พี่น้อง ตอนนั้นมาย่างเล่นกับสามีช่วงหน้าหนาว มืดตึบโคตรมืดเลย แล้วรถก็ผ่านไปผ่านมาพี่น้องเอ้ย คนที่ย่างหรือว่าปั่นจักรยานลอดอุโมงค์นี่จะต้องใส่เสื้อแบบเสื้อสะท้อนแสงน่ะ เสื้อสะท้อนแสงเวลารถขับมาก็จะสะท้อนแสงจะได้รู้ว่าคนย่างมีคนย่างอยู่ในอุโมงค์เนาะตะกี้นี่บ่มีไฟเลยพี่น้องนี่เขาดีไคแน่ที่เขามาติดไฟให้น่ะเสียงรถมาแล้ว เสียงรถมาก็ต้องหลบก่อนพี่น้อง ทางมันแคบ บางคนเขาก็ขับรถเร็วบ่ได้สังเกตดอกเด้ว่ามีคนย่างคันว่าบ่ใส่เสื้อสะท้อนแสงน่ะ มันมืดคักก่อนหน้าเนี่ยก่อนหน้าที่ยังบ่ทันมีไฟ มืดคักอีหลีเนี่ยค่ะย่างลอดผ่านอุโมงค์นี่ไปก็ถึงตัวหมู่บ้านแล้วก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตกลางหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็จับจ่ายใช้สอยแต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่มันแพงอยู่พี่น้อง แพงกว่าข้างนอกอีก มันมีเพราะมันมีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตเดียวเนาะค่ะเนาะคนที่ก็อยู่แถวอยู่มีว่ามีบ้านอยู่แถวนี้เขาบ่อยากขับรถออกไปข้างนอกเขาก็ต้องซื้อเนาะซื้ออยู่นี่ <sighs> ย่างรอดออกมาแล้วค่ะ นางบ่ค่อยได้ออกกำลังกายบ่บ่ค่อยได้ย่างระยะไกลขนาดนี้ก็เมื่อยอยู่เดะ แต่คันว่าย่างซุมื้อซุมื้อนี่ก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดดอก มีรถข้างหลังมาอีกอะ <laughs> หลบก่อน เนี่ยค่ะ เป็นท่าเรือ เป็นท่าเรือในเมือง อันนี้เรือ คันว่าหน้าหนาวนี่เรือจะจอดนิ่งเลยหลายเดือนเลยหน้าหนาวเนาะค่ะ พอหน้าร้อนมาเรือมันก็จะออกทำงาน เรืออิหยังบ่รู้ บ่บ่แม่นเรือหาปลาดอกพี่น้อง <laughs> เรือใหญ่ บ่แม่นเรือหาปลาดอกเรือเขาเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มีแมคโครพร้อม เนี่ยค่ะ ในเอ่อหมู่บ้านสตัมเน็ตนะคะ ในนี่ก็จะมีบ้านหลายหลัง มีโบสถ์นะคะ พี่น้องนะโบสถ์อยู่ฝั่งนั้นพุ่น มีโบสถ์มีซูเปอร์ซูเปอร์หนึ่ง มีอพาร์ตเมนต์บ่ใหญ่ดอกหลังน้อยๆพี่น้องสำหรับ เอ่อ คนที่อยู่ในเส้นทางนี้อยู่ในสตัมเน็ตนี่ มีจักมีจักคนบ่รู้จำบ่ได้ละสามร้อยกว่าคนมั้ง ขับเข้าไปข้างในพู้นนะขับเข้าไปไกลๆก็ขับไปได้อยู่ทะลุออกไป อ่า บาไปบาลาเกนทางนี้ก็ได้แต่ว่าอ้อมแหน่จักหน่อย อ้อมอยู่ หาปลาตัวใหญ่ๆส่วนมากก็จะมาหาปลาตัวใหญ่ๆได้บริเวณนี้ล่ะพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆอะนี่ค่ะย่างมาฮอดแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตจะอยู่ตรงนั้นแหละพี่น้องนะอยู่ตรงนั้น เห็นรถจอดบ่ตรงนั้นแหละ จะมีโรงเรียนอนุบาลย่างพาเบิ่งท่าเรือ เนี่ยค่ะ เมืองสตัมเน็ตมีแค่นี้แหละพี่น้อง แค่นี้แหละบ่ใหญ่ <laughs> น้อยๆเบิ่งเถอะมีแต่เขาไคแหน่แต่บ่ไคแหน่ที่บ่มีลม ถึงบ่ถึงบ่มีแดด แต่ว่าบ่มีลมนี่ก็โอเคมากเลย เมืองสตัมเน็ตมีแค่นี้แหละพาย่างเล่นเข้าไปในนี่สักหน่อย ข้างล่างนี่มีปลาดาวเดะ มีปลาดาว มี อ่า มองเห็นได้อยู่แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขุ่นพี่น้องค่ะ มองบ่เห็นคันว่าน้ำใสๆนี่มองเห็นดียิบหายเลยมี มีปลาดาว มี อ่า เขาเอิ้นอิหยังว่าหอยที่มันมีหนามหลายๆน่ะ กลมๆหนามหลายๆน่ะเขาเอิ้นอิหยังวะ จำนึกชื่อบ่ออกพี่น้อง แต่ว่าตัวสีขาวเดะบ่แม่นสีดำเดะ หอยเม่น เออ หอยเม่น แต่ว่าอยู่นี่มันโตสีขาวเดะ บ่แม่นสีดำ หอยเม่นปกติมันจะโตสีดำแม่นบ่ แต่อยู่ อยู่ อยู่ตรงนี้สีขาว บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหอยเม่นคือกันหรือเปล่า แต่มันก็ทรงกลมๆแล้วก็มีหนามหลายๆคือกัน เนี่ยค่ะสตัมเน็ต ท่าเรือสตัมเน็ตเนาะ ถ่ายให้พี่น้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาย่างมา เครียดให้ผัว <laughs> เครียดให้ผัว เบื่อผัวพี่น้อง ชมรมเบื่อผัวมาทางนี้นะคะ <laughs> เป็นท่าจอดเรือ เฮ้ยนางจะเข้าไปซื้อนมกับซื้อกาแฟเย็น เดี๋ยวขากลับนางจะกินกาแฟเย็นไปนำ กินให้เบิดก่อนถึงบ้านเดี๋ยวมันสิจ่มอีก เดี๋ยวผัวสิจ่มอีก กาแฟฟรีอยู่บ้านก็มีบ่กิน บ่กินแล้วกาแฟดำแหม คนก็เบื่อเว้ย คนบ่มักกินกาแฟดำก็สิให้กินกาแฟดำบ้าบ่ คนบ่มักเนาะ <laughs> ฮ้าย มักกินกาแฟเย็นก็ซื้อกาแฟเย็นตั่วเนาะ ซื้อเงินเจ้าของเด้อเว้ย บ่ บ่แม่นเงินผัวดอก แต่เลาก็จ่ม ซื้อกาแฟเย็นแก้วหนึ่งยี่สิบ ถ้าซื้อห้ามื้อก็ร้อยหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเป็นจักบาท เดือนหนึ่งเป็นจักบาท โอ๊ย กูก็บ่กินซุมื้อปานนั้นดอกสู <laughs> ระบายเว้ย ซังเว้ย เป็นตาซังเว้ย จ่มได้จ่มดี ฮ้าย ใหญ่แล้วก็รู้อยู่ดอก แต่ก็บ่ แต่ก็บ่ได้ว่าเลาดอกหวา <laughs> ก็จ่มให้พี่น้องน้องฟังเนาะ <laughs> ไปย่างเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต อาจจะบ่ได้ถ่ายของในซูเปอร์มาร์เก็ตให้เบิ่งดอกเด้อ มันก็คือคือกันนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเขามาสะกิดบอกให้ลบคลิปอีกแหละ <laughs> เหมือนอย่างที่ไปถ่ายในของร้านไทย ร้านไทยร้านเอเชียอยู่ในเมืองบาลาเกน เขาย่างมาสะกิด กรุณาลบด้วยค่ะ ยืนคุมเราลบพร้อมนู่นเดะ เออ เคยแล้ว <laughs> บางร้าน บ่แม่นบางร้านหรอก แต่ส่วนมากเขาก็บ่ให้ถ่ายดอกพี่น้อง เพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็หลาย หลาย หลายเจ้าของเนาะ เขาก็ตั้งราคาขายบ่คือกันหั้นนะ เออ บางร้านก็ขายถูก บางร้านก็ขายแพงซี้นะ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ต ชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตยูคา ยู อ่า ยู อ่า อิหยังวะ ยูแคร์ นอร์เวย์นี่ คันว่าผู้ใดอยู่ คันว่าคนเขมรหรือว่าคนสุรินทร์นี่มา มาเรียนภาษานอร์เวย์นี่เรียนได้เร็วเดะ เพราะรอเรือชัด <laughs> พี่น้อง อีหลี นอร์เวย์จะต้องคุย จะต้องออกรอเรือให้ชัดเจน ตัวรอ รอนะ รอ เห็นบ่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนสักหน่อย เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างใน มีแค่นี้แหละพี่น้อง บ้านนี้นาง แค่นี้แหละเมืองบ่ใหญ่ น้อยๆเข้าไปข้างในพูนไกลๆพูนน่ะก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอีกซูเปอร์หนึ่งแต่ก็น้อยๆของก็แพงอยู่ แต่ก็ไคแน่ที่ว่ามีมีรถเมล์หรือแล่น อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างบนพู้น อพาร์ตเมนต์เขากำลังสร้างใหม่เห็นบ่เหลืองๆอพาร์ตเมนต์ เออบ่แม่นอพาร์ตเมนต์เขาเอิ้น เขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นอิหยังว่าบ้านติดกันนะ เขาเอิ้นอิหยังวะลืมอีกอะ บ้านที่เขาสร้างติดๆกันน่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวนางจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเด้อ จะเข้าไปซื้อนมกับกาแฟเย็น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อเดี๋ยวจะ ตัดคลิปตอนออกมาเลยเนาะ ซื้อออกมาแล้วค่ะนี่ไอกาแฟ ปกตินางจะกินเป็นแก้วพี่น้องแต่ว่าเป็นแก้วบ่มี ของอยู่นี่แพงปกติข้างนอกนี่ขายแค่สิบสองโครนแต่ว่าอยู่นี่ขายสิบเก้าโครน แล้วจะมานั่งเล่นนั่งกินกาแฟก่อนก่อนกลับพี่น้อง นั่งกินกาแฟก่อนสักหน่อย ตะกี้เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นลูกชายแฟนกำลังซื้อของอยู่ก็ทักทายนิดๆหน่อยๆนะ พอเป็นพิธีโอ้ย มันคือทรงเก่าๆแท้ล่ะสิหักบ่ฮะ ให้นางนั่งเล่นอยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับบ้าน แล้วค่อยย่างกลับบ้าน ท่าเรือพี่น้องค่ะ หากินกาแฟก่อน แล้วค่อยกลับ หาย่างกลับบ้านกันเท่าค่ะกินกาแฟเสร็จแล้ว ย่างกลับบ้านได้นมมากล่องหนึ่ง ซื้อนมกล่องหนึ่งก็กระแดะซื้อถุงนำนะลืมลืมเอาถุงมานำ ขี้คร้านถือย่างกลับบ้านนะพี่น้อง <sighs> สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องๆมาย่าง สำรวจเบิ่งเส้นทางแถวบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นแนวใดเป็นแนวนี้แหละ <laughs> บ่ได้มีคน บ่มีบ่ได้มีคนอยู่แบบ พลุกพล่านเนาะค่ะเนาะอยู่แบบว่าส่วนตัวของไผของมันเนาะ ถึงเวลามาซื้อของก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของเข้าบ้านกันแค่นั้น แล้วก็กลับเข้าบ้าน สำหรับอีนางก็ย่างมาซื้อนมมาเมื่อเช้านี่กิน ข้าวเช้าบ่แม่นข้าวเช้าข้าวเช้ามาม่าต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นใส่พริกผงมื้อมื้อเช้า <coughs> ก็เลยแสบท้องอยู่จักหน่อยก็เลยย่างมาซื้อนม นมบ้านนางเบิดย่างมาคนเดียว <sighs> ปกติจะบอกให้สามีขับรถมาให้แต่มื้อนี้เครียดกันพี่น้องก็เลย <laughs> ย่างย่างมาคนเดียว <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า